ประเมินว่ารัสเซียจะเข้าไปทำการโจมตี นะฮะถึงกรุงเคียฟ ด้วยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกยังไม่เกิดขึ้นฮะทำให้ราคาทองคำตอนนี้ดิ่งลงอย่างต่อเนื่องกับประกอบกับ สัปดาห์ต่อไปเนี่ยเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาก็มีรายงานว่าจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ย นะฮะทำให้ราคาทองคำนั้นก็น่าจะขึ้นแต่ผมว่าไม่ขึ้นหรอก นะไม่น่าจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ราคาทองคำนั้นก็ตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องประเทศที่ได้ประโยชน์ตอนนี้หนีไม่พ้นฝั่งสหรัฐอเมริกานั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศวันนี้ต้องจับตามองฮะหลายประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะความขัดแย้งของมหาอำนาจโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและก็ทางฝั่งรัสเซีย เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาประเมินปูตินจะยิงไฮเปอร์โซนิกถล่ม นะครับยูเครน เพื่อเล่นงานเซเลนสกี้นะครับในขณะที่เซเลนสกี้ นะครับก็เสียงหลงโวยทหารของเกาหลีเหนือนะครับลงมือครั้งแรกในการโจมตีกองทัพ ของยูเครนนะครับในแคว้นของทางฝั่งรัสเซีย รัสเซียเริ่มใช้กำลังเกาหลีเหนือจำนวนมากในปฏิบัติการโจมตีครั้งแรกเล่นงานกองกำลังยูเครนที่รักษาการ ในบริเวณแคว้นคุสของรัสเซียและเปิดเผยจากการเปิดเผยของประธานาธิบดีโวโรโดมีเซเลนสกี้ ผู้นำของรัสเซียบอกว่าการใช้ทหารเกาหลีเหนือเพิ่มมากขึ้น ถึงเป็นการยกระดับสถานการณ์ในการลุกลามครั้งใหญ่และเรียกร้องให้นานาชาติทำการตอบโต้ ในขณะที่การหวนคืนเก้าอี้ทำเนียบขาวของโดนัลด์ทรัมป์ในเดือนหน้าก็โหมกระพือลือกันว่ากำลังจะผลักดันเข้าสู่การเจรจาที่เรียกว่า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคือสันติภาพนะครับ ในขณะที่ อิสราเอลนะครับก็สั่งทหารก็พร้อมยึดยาวดินแดนของซีเรีย แน่นะครับหากนานาชาติร้องให้ถอนกำลังออกมา อิสราเอลนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกคำสั่งให้ทหารของประเทศเตรียมพร้อมสำหรับปักหลักอยู่ในดินแดนของซีเรีย ที่เพิ่งบุกยึดมาได้ใหม่ตลอดทั้งฤดูหนาวแม้นานาชาติจะส่งเสียงเรียกร้องดังขึ้นเรื่อยๆให้ถอนกำลังออกมา กองกำลังป้องกันตนเองของอิสราเอลบุกเข้ายึดเขตกันชนปลอดทหารตามแนวชายแดนติดกับซีเรียที่กำหนดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และรุกเข้าไปเกินกว่าพื้นที่ที่ราบสูงโกลันที่พวกเขายึดครองผิดกฎหมายมาตั้งแต่ปี สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ในขณะที่คาร์ด บอก เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ว่า ไอ ดี เอฟ จะจัดตั้งกองกำลังป้องกันตนเองชั่วคราว ทางภาคใต้ของซีเรีย สกัดภัยคุกคามการก่อการร้ายใดๆตามหลังการล่มสลายของรัฐบาลประธานาธิบดีบาซาอันอัสซาดนะครับแห่งซีเรียนะครับซึ่งก็โดนตลบหลัง ในขณะที่โนเบลสันติภาพจะมาไหมฮะปรากฏว่า โดนัลด์ทรัมป์ก็หวังข้อตกลงหยุดยิงระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้น ตั้งแต่วันแรกเข้าดำรงตำแหน่งคณะทำงานของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากำลังทำงานอย่างหนัก ในการเป็นคนกลางข้อตกลงหยุดยิงระหว่างยูเครนกับทางฝั่งรัสเซียที่อาจจะเปิดทางสำหรับการเจรจาสันติภาพ ตามรายงานข่าวของ เอ็น บี ซี News ในเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิด ในประเด็นดังกล่าวนะครับในขณะที่อิหร่านมีการจับ นักร้องสาวนะครับฐานเล่นคอนเสิร์ตออนไลน์ไม่สวมลียับ เจ้าที่อิหร่านทำการจับกุมนักร้องสาวคนหนึ่งจากกรณีที่เธอทำการแสดงคอนเสิร์ตทางออนไลน์โดยไม่สวมคลุมลียับปกปิดเรือนร่าง ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายการแต่งกายอันเข้มงวด นะครับทนายความของชาวอิหร่านรายนี้เปิดเผยว่า ปาราซูนะครับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีถูกจับกุมที่เมืองซาริซิตี้เมืองเอกของจังหวัด มาซานดรารามนะครับทางเหนือของประเทศ เจ้าที่ยุติธรรมยื่นดำเนินคดีเกี่ยวกับการแสดงคอนเสิร์ตของเธอที่ใส่ชุดเดรสกระโปรงยาวสีดำแต่ไม่สวมลียับ โดยเธอทำหน้าที่ร้องเพลงกับ นักดนตรีจำนวนสี่คน นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ก็ดิ้นสู้เพื่ออนาคตทางการเมืองแม้จะเพิ่งถอดถอนจากสภาพ้น ประธานาธิบดี ยุนซอกยอนแห่งเกาหลีใต้ประกาศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่า จะต่อสู้เพื่ออนาคตทางการเมืองหลังเขาถูกถอดถอนพ้นจากตำแหน่งในการโหวตครั้งที่สอง ของสภาที่ทำโดยฝ่ายค้าน โดยประกาศกฎอัยการศึกที่มีผลบังคับใช้สั้นๆความเคลื่อนไหวที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วประเทศ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องอินโดนีเซียก็มุ่งมั่น จะเข้าร่วมกับกลุ่มบิกนะครับแม้ทรัมป์จะขูดรีด ภาษี พวก เทดอลลาร์สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซียยังคงมีความตั้งใจครั้งใหญ่และระมัดระวังในการเข้าร่วมกับกลุ่มบริกส์นะครับแม้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาขู่ขึ้นภาษีเท่าตัว บรรดาสมาชิกของกลุ่มนี้ที่นำโดยรัสเซียและจีนหากว่ายังคงเดินหน้าไล่ตามเป้าหมายที่เน้นย้ำไว้เกี่ยวกับการหาทางเลือกอื่นจากเข้ามาการเข้ามาแทนที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในการซื้อขาย ระหว่างประเทศนะครับในขณะที่เป็นที่ฮือฮาอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเคย บุกเยือนไต้หวันนะครับ เนนซี่เพโลซีแต่พลาดลื่นตกบันไดหินอ่อนในเบลเยียม ต้องบินผ่าตัดเปลี่ยนสะโพกใหม่ถึงฐานทัพสหรัฐอเมริกาในเยอรมนี สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกาหญิงผู้เคยกระตุกหนวดมังกร บินเข้าไต้หวันเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แต่ล่าสุดกลายเป็นข่าวดังเมื่อ ก้าวพลาดขึ้นบันไดหินอ่อนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาระหว่างการเยือนเบลเยียมพร้อมตัวแทนสองพรรคร่วมของสหรัฐอเมริกาเพื่อรำลึก ครบรอบ แปดสิบ ปีสมรภูมินะครับ ที่ได้รับบาดเจ็บต้องเข้ารักษาตัวอย่างเร่งด่วนเปลี่ยนสะโพกใหม่ในทันทีนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ ฮันด็อกซูรักษาการประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ก็ต่อสายคุยกับประธานาธิบดีโจไบเดน นายฮันด็อกซูนายกรัฐมนตรีและรักษาการประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ได้พูดคุยนะครับทางโทรศัพท์กับนายโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักษาและพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศไว้ นะครับในขณะที่ช่อง เอ บี ซี News นะครับก็ยอมจ่ายเงินให้กับทรัมป์ ห้าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาแลกกับการยุติคดีหมิ่นประมาท สถานีโทรทัศน์นะครับ เอ บี ซี News ตกลงจ่ายเงิน สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว ห้าร้อยสิบสอง ล้านบาทให้กับโดนัลด์ทรัมป์ ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเพื่อยุติคดีหมิ่นประมาทหลังจากที่ผู้ประกาศข่าวรายหนึ่งของสถานีกล่าวเท็จว่าทรัมป์ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานข่มขืน นะครับในขณะที่สำนักข่าวเอเจนซี่ก็ผวา โดรนปริศนาโปรนะครับเลิก โวย ทางความไม่ยอมชี้แจง สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าชาว รัฐนิวเจอร์ซีย์ พบเห็นโดรนปริศนาบินบนท้องฟ้ายามค่ำคืนหลายสัปดาห์แล้วขณะที่เจ้าที่รัฐบาลกลางยังไม่ยอมบอกสาเหตุชัดเจนว่าเกิดจากไหนหรือเกิดจากอะไรและก็เป็นของใครกันแน่ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็น วัตถุบินปริศนาคล้ายโดรน มาจาก พระอาทิตย์ตกดินหลายต่อหลายครั้งทำให้เกิดความกังวลในหมู่ประชาชนในรัฐนิวเจอร์ซีย์ของสหรัฐอเมริกาแต่เริ่มทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจเจ้าที่รัฐบาลกลางที่ไม่ยอมชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้และอธิบายว่าโดรนดังกล่าวนั้นเป็นอะไรกันแน่ นะครับไอแซคแอนดิก ผู้ก่อตั้งแมนโกปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว ไอแซคแอนดิกผู้ก่อตั้งเชน แฟชั่นชื่อดังของสเปนอย่างแมนโกนะครับวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตระหว่างเดินทางพร้อมกับครอบครัว สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งแฟชั่นนะครับ High Street รายใหญ่แมงโกนะครับวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีประสบอุบัติเหตุตกหุบเขาลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรต่อหน้าลูกชายของเขาและสมาชิกในครอบครัวขณะเดินทางไปไต่เขาใกล้เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนทำให้เขานั้นเสียชีวิตในทันที นักวิจัยผู้กล่าวหา OpenAI นะครับละเมิดลิขสิทธิ์ถูกพบเป็นศพในอพาร์ตเมนต์ อดีตนักวิจัยหนุ่มของบริษัท OpenAI ที่ภายหลังกลายเป็นผู้ออกมากล่าวหาเรื่องละเมิดสิทธิของบริษัทถูกพบเป็นศพในอพาร์ตเมนต์ที่ซานฟรานซิสโก สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าร่างของเขาถูกพบที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ที่ผ่านมาหลังจากที่มีบุคคลโทรศัพท์มาขอให้ไปทำการตรวจดูสวัสดิภาพของชายคนนี้ โดย ผลการชันสูตรชี้ว่า เขาจบชีวิตตัวเองและไม่พบหลักฐานในการกระทำความผิด เกิดขึ้น เรื่องของเกาหลีใต้นะครับตอนนี้ประธานาธิบดี ยุนซุกยอนนะฮะ ก็ยังคงจะสู้ต่อไปแต่สู้ด้วยความยากลำบากฮะตอนหลังก็บอกว่ายอมแพ้แล้วหลังจากที่ สภา ได้มีการโหวตเป็นรอบที่สอง ให้เขา พ้นจากตำแหน่งด้วยการ impeachment นะครับซึ่งการ impeachment รอบนี้นะครับก็เป็นประวัติศาสตร์ซึ่งเป็น ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้คนที่สองนะครับก่อนหน้านั้นก็เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีหญิงก็ถูก impeachment แบบนี้เช่นกัน กรณี impeachment แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาถึงสองครั้งนะฮะ สองสามครั้งที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องวุ่นๆ ที่เกิดขึ้นในฝั่งของเกาหลีใต้ตอนนี้ก็มีนายกรัฐมนตรีนะครับของทางฝั่งเกาหลีใต้ทำมาทำการรักษาการตำแหน่ง ประธานาธิบดี เรื่องความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซีย นะครับตอนนี้รัสเซียนะครับได้ทำการตีคืนโดยเอากำลังเกาหลีเหนือเข้ารุกบุกตียูเครนในแคว้นควิสคูสนะครับซึ่งเป็นแคว้นที่ ของรัสเซียแล้วก็ยูเครนเข้าไปทำการยึดครอง การบุก ยึดคืนแคว้นคูสครั้งนี้ เป็นสิทธิ์นะครับของทางฝั่ง รัสเซียสงครามกำลังเกิดขึ้น และมีเป้าหมายเพื่อที่จะเอาพื้นที่นั้นคืนในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ก็กำลังใช้ความพยายามอย่างสูงก็หวังว่า จะเกิดการเจรจาเกิดขึ้นวันแรกหลังจากทรัมป์เข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ที่จะให้ยูเครนกับรัสเซียนั้นยุติสงครามและทรัมป์พูดเสมอ นะครับว่ายูเครนนั้นจะต้องยอมวางอาวุธและเสียดินแดนบางส่วนไปทำให้สถานการณ์ของยูเครนตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก และทรัมป์ก็ไม่เห็นด้วยที่ยูเครนจะใช้อาวุธเข้าไปทำการโจมตีในฝั่งรัสเซียเพราะอาวุธเหล่านั้นมาจากฝั่งสหรัฐอเมริกาและก็ทางฝั่งสหภาพยุโรปจนถึงขณะนี้สงครามใหญ่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับที่มีการประเมินว่ารัสเซียจะเข้าไปทำการโจมตี นะฮะถึงกรุงเคียฟ ด้วยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกยังไม่เกิดขึ้นฮะทำให้ราคาทองคำตอนนี้ดิ่งลงอย่างต่อเนื่องกับประกอบกับ สัปดาห์ต่อไปเนี่ยเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาก็มีรายงานว่าจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ย นะทำให้ราคาทองคำนั้นก็น่าจะขึ้นแต่ผมว่าไม่ขึ้นหรอก นะไม่น่าจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ราคาทองคำนั้นก็ตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องประเทศที่ได้ประโยชน์ตอนนี้หนีไม่พ้นฝั่งสหรัฐอเมริกานั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน